หาแม่มาหาแม่แล้ว ปอกก็อย่าว่า เกิดอย่างเห็นมดกูสิ่งกูอย่างลานป้อมได้เล่นอย่างนั้นนี่ จะมันการจะมันปอไปเกิดมันอันว่าเกิดหน้าเกิดตามันเห็นมดหอ มันนางจังมันน่ะ
มันดิน้ำอ่ะ
ลูก สนุกไหมครับสนุกไหมครับเดี๋ยว สนุกไหมเอ้ยสนุกจังเลยระวัง กลับมากลับมา กลับมา สนุกไหมลูก เค็มนะเค็มนะว้ายเข้าปากแล้ว <laughs>